สวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้า มาค่ะ มาเก็บผักกัน โอ้ย ขนาดว่ามาอันนั้นก็ยังบ่ได้ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ก็เก็บไปกินก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหนอนมันสิกินไปหมดจ้ะ แต่มันก็โอเคอยู่นะนี่ เดี๋ยวหนอนจะมากินไปหมด พี่ว่าแล้วว่าเก็บไว้ให้พี่กินนำแหน่เด้อ เพิ่นว่า สิเอาไปจักหน่อย เอาต้นมันใหญ่ๆ ไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ทยอยเก็บไปเรื่อย ไปกินก่อน ลวกกินกับป่นนี่แซ่บๆ จ้ะ มันคือผักโหมบ้านเฮาเลยค่ะ กับป่นกับแจ่วปลาแหลก แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแหลกเพิ่นว่า หอม หอมแมงแคงแท้ แมงแคงมากินผักอันนี้บ่ กลับไปนี่ไปเปิดบ้านพัก อัน ไปผสมเกสรให้ อันนี้ก่อนจ้ะ ผสมเกสรให้มะระก่อน มันบ่ติดลูกแล้วบ่เนาะ บ่ได้เบิ่ง เมื่อวานก็บ่ได้เบิ่งจ้ะ มันบ่มีตัวผู้นะ ก็เลยบ่ได้ผสม ผักกาดอันนั้นทะเล แล้วมันสิออกรสชาติขมๆ จักหน่อย แต่สิเก็บไปนำจ้ะ เก็บผักไปก็บ่ได้เฮ็ดอันนั้นคลิปกินให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาก็ฟ้าวจั่งซี้ บางเทื่อก็เอาไปใส่มาม่งมาม่า เฮ็ดกินง่ายๆ ค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินเนาะ อย่างหนึ่งก็บ่ทันได้สะดวก บ้านช่องก็บ่เรียบร้อยอยู่จ้ะ พ่อใหญ่ว่าห้องนั้นสิเฮ็ดไว้เป็นห้องรับแขกเนาะ เผื่อแขกไปไทมา เผื่อพ่อแม่มาเล่นนำ เผื่อลูกชายพ่อใหญ่นำมา <coughs> จั่งซี้ล่ะค่ะ มาหามาหยังจั่งซี้ก็สิได้มีหม่องนอน แบบว่าเป็นส่วนตัวเจ้าของ ห้องบ้านตีมันบ่อันค่ะ มันบ่สมดุล มันเป็นห้องชุดน่ะนะ มันเป็นบ้านแบบว่าเขาต่อเติมให้คนเช่าเมื่อก่อนนะ บ้านสามครอบครัวเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้เป็นสักเป็น บ่ได้เป็นห้องแบบอันนี้นะคะเนาะ มันเป็นห้องโล่งไปเลยนะ เมื่อก่อนนะ ก็คิดเบิ่งนะ อายุบ้านตั้ง 100 ปีแล้วจ้ะ เป็นบ้านเก่า ต้องมาเฮ็ด อันนี้เฮ็ดใหม่หมดจ้ะ เดี๋ยวมีเงินมีทองก่อน ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้อง เงินก็ต้องเป็นเงินก้อนเนาะ เฮ็ดก็ได้ เพราะว่ามันก็ต้องค่าใช้จ่าย ค่าช่าง ค่าอันนี้เพิ่นจ้ะ เฮ้ย มีแต่แนวจะเสียตังค์ แต่ถ้าบ่เฮ็ดมันก็แฮ่งสิพังจ้ะ ถ้าเฮ็ดแล้วก็อีกโดนอยู่ก็สิได้เปลี่ยนเนาะ หลังคงหลังคาจั่งซี้ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเนาะ มาจ่มให้น้องฟังบ่จ้ะ แฮ่งบ่เฮ็ดมันแฮ่งจะพังไปเรื่อย ไป นี่งาม แล้วก็สิเก็บเอาตรงนี้ก็สิไปเบิ่งหอยจูบ น้ำมันขึ้นหรือมันลงเนาะนี่ หรือมันน้ำขึ้นบ่ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานหมดมื้อจ้ะ สิ อันนั้นก็นู่นแหละ น้ำ สิว่าไงล่ะ สิมาเก็บตอนเลิกงานก็น้ำค่ำ เลิกน้ำก็ขึ้นค่ำเนาะ เอ้ย ลงค่ำเนาะ ก็เลยไปบ่ได้จ้ะ ไป เนี่ย ผักอันนี้เฮาพอส่ำนี้ละ ไปเบิ่งผักกาดนำนะ ไปจ้ะ ไปดูหอยจูบกันต่อ น้ำมันได้ลงคักเนาะ มันก็เลยแบบว่า หอยมันก็ยังบ่ได้หลายจ้ะ แต่ละเมื่อกี้ได้เห็นนกเป็ดอยู่นะ กับลูกเพิ่น ตรงหั้นจ้ะ ลอยน้ำต้มแปมต้มแปมอยู่ โอ้ ตรงนี้ก็มีหอยแมลงภู่คือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอ้า เฮ้ย พานะ เอาสุภาพพากันลอยน้ำจ้ะ มันคือบ่บินฮะ นั่นน่ะ เพิ่นบ่บินมาจ้ะ เบิ่งหอยแมลงภู่เบิ่งดู เออ ที่บ่เคยมาเก็บหอยแมลงภู่ตรงนี้จักเทื่อจ้ะ เป็นตับๆ อยู่เนาะ หอยจูบตัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะ อุ้ย ปลาดาวเต็มเลยพี่น้อง ข้างล่างนั่นจ้ะ เห็นบ่ แดงๆ นะคะ ปลาดาวเต็มเลย ป๊าด ปลาดาว คือหลายแท้ ใส่ละหอยจูบติ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ ลองเก็บไปกินมั้งค่ะ นี่มันแซ่บบ่ เต็มเลย โพดโพอีหลี พุ้นน่ะ มีแต่หอยแมงภู่ มาต่อกันเด้อค่ะ เมื่อกี้สิไปท่านั่นก็มาท่านี่ ใส่ละหอยจูบพี่น้อง มันคือตัวน้อยแท้ มันตัวไม่ค่อยใหญ่เลย โอ้ย เก็บหอยจูบแล้วแต่หอยแมงภู่นะบัดนี้ นี่ค่ะ มันโตบ่ใหญ่นี่ มันก็หลายอยู่ แฮงโตบ่ใหญ่เนาะ พุ้นนะคะ เป็นเงาๆ อยู่ หอยแมงภู่ แมงภู่ตัวเป็นเลาๆ เลย เนาะ นี่ค่ะ หอยจูบโคบๆ ป๊าดนี่ ป๊าดนี่ อุ้ย มื่นตะมื่นตะมื่น นี่ค่ะ คือหลายแท้เนาะ หอยแมงภู่ หลายคัก เก็บไปลองซิมเบิ่ง มันแซ่บบ่ท่านี่ ถ้าแซ่บสิมาเก็บอีก ลื่น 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 อื้อหือ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เด้นี่ เก็บมันก็พอใหญ่นะคะ ม่วนๆ มันตัวใหญ่เนาะ มันพร้อม กินกับแซ่บบัดนี้นี่ เห็นตัวใหญ่ ตัวน้อยมันก็เก็บบ่ม่วนนะคะ พาเบิ่งปลาดาว ปลาดาวเต็มเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ปลาดาว หลายคัก ขึ้นแล้วค่ะ มันเห็นแดดแล้ว มันขึ้นมา โอ้ย โอ้ย ลื่น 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 โอ้ย ตกน้ำ เห็นแดดมันก็พากันขึ้นมาจ้ะ เนี่ย คูลงขบๆ ว่ะ เนี่ย ตัวใหญ่ โอ้ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หิวข้าวแล้วที่นี่ ข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว โอ้ย หอยแมลงภู่พี่น้อง เยอะมากหอยแมลงภู่นี่ เห็นบ่ ไป ไป เมื่อยแล้ว หิวข้าวแล้วนำจ้ะ พอแล้วล่ะ ไปแล้วซิม พอแต่หายากก่อน แล้วมันแซ่บแล้วสิเก็บมาให้ลาวใหม่จ้ะ มันจะมีคนกินนำนี่ โอ้ย เก็บบ่อันนี้เลยจ้ะ ปู้นน่ะ ลูกโขบๆ ลงเบิด ว่าแต่มีคนกินกับเรา โอเคค่ะพี่น้อง ปะ เดี๋ยวตีขอกลับบ้านก่อนเนาะค่ะ หิวข้าวแล้วไม่ใช่อะไรหรอก เดินไปทางนี้ละจ้ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่ะ อาทิตย์หน้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็สิพามาเก็บใหม่ อุ้ย อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย รอบหน้าไปเก็บหอยแครงหอยครางดีกว่า หอยงวงช้างมื้อนั้น ช่วงนี้ก็เบิ่งหอยไปก่อนค่ะ เห็ดค่อยตามมาเนาะ เข้าไปเบิ่งแล้วค่ะ เห็ดก็บ่ทันออกจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ตีไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบหนึ่งจ้า บ๊ายบาย